สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ก็จะเป็นปลานิลทอดค่ะ กับตำบักแตงค่ะพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ วิธีทอดปลาบ่ให้ติดกระทะเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือเฮาตั้งกระทะนี่ให้ฮ้อน ฮ้อนอีหลีเด้อค่ะ ฮ้อนจนควันขึ้นเลยค่ะพี่น้อง ค่อยเอาน้ำมันใส่ค่ะ อันนี้หนูทอดกี่ทีกี่ทีก็บ่เคยติดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เอาน้ำมันใส่ลงไป รอให้น้ำมันเดือดก็เอาปลาลงไปค่ะพี่น้อง หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือน้ำมันเดือดๆ จั่งซี้พี่น้อง เอาขิงลงไปค่ะ เอาขิงลงไป คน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  พอให้เดือดจัดจะคราวหนึ่งก็เอาขิงขึ้นค่ะพี่น้อง ก็ค่อยเอาปลาใส่ อันนี้ก็เฮ็ดให้บ่ติดกระทะคือกันค่ะพี่น้อง มาจ้า น้ำมันเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวหนูสามารถทอดปลากันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ทอดปลากะสุกแล้ว ตำบักแตงกะแล้วแล้ว ไป ทีนี้เฮามาแต่งพาข้าวกินกันเลยจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นตำบักแตงกับปลาทอดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งตำบักแตงก่อน สีสันเป็นตาแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหวานคือเก่าค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่าสไตล์หนูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บักแตงหนูก็สิมักสับเอาจั่งซี้เด้อจ้าพี่น้อง สิบ่ค่อยมักแบบเป็นลูกเต๋าอะค่ะ นี่ค่ะ น้ำหลายๆ ซดเลย เอาช้อนซดค่ะพี่น้อง แซ่บ เว้ามากก็น้ำลายไหลค่ะ ผักกะสิมีนี่ค่ะพี่น้อง ผักบุ้ง ผักบุ้งที่หนูปลูกไว้หน้าบ้านที่พาไปเบิ่งคลิปก่อนๆ นะคะพี่น้อง แล้วก็ผักชีล้อมนี่ค่ะ หรือผักหอมป้อมนี่แหละค่ะ ผักกาดเขียวค่ะ กำลังพอดีกินค่ะ แล้วก็บักเขือนี่ซื้อมาค่ะพี่น้อง แล้วก็มีปลานิลค่ะ ที่หนูบอกวิธีทอดนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ทอดออกมาสวยงาม บ่ติดเลยเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ วิธีของหนูนะคะ เฮ็ดประจำค่ะ ทอดกรอบๆ กินได้ทั้งหางทั้งขีบทั้งหาง กินได้เบิดค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ กินกับตำบักแตงค่ะ ก็จะมีข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ขาดบ่ได้ลูกอีสาน ต้องกินข้าวเหนียว ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ค่ะ กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กับข้าวกับน้ำเฮ็ดแต่ละมื้อ จะมีอีสานบ้างไทยบ้างค่ะพี่น้อง สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวนำกันค่ะ ตำบักแตงกับปลานิลทอดจ้า